อ่ะอันนี้ลองทำสมาธิสบายๆนะใครอยู่ที่บ้านนั่งอยู่ในที่ก็ หาที่นั่งให้สบายก่อนนะอันดับแรก หาที่นั่งสบายก่อน แล้วก็ให้ทุกคนปรับร่างกายนะให้ดีเลย ปรับร่างกายท่านั่งนะใครนั่งขัดสมาธิได้ก็ดีหรือใครนั่งเก้าอี้ก็แล้วแต่เอาสบายก่อนนะท่านั่งนะ อ่ะแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ให้สบายเดี๋ยวแป๊บนึงนะพอพูดเสร็จเดี๋ยวจะมีภาพให้เราอยู่กับธรรมชาติโดยเอาภาพ มาช่วยนะ อ่ะทีนี้เราจะปรับใจหลวงพี่จะปรับใจให้พวกเราโดยการพาไปอยู่กับธรรมชาติดีไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปิดภาพ นะ มีเสียงแล้วใช่ไหมเอ่ยเสียงแล้วนะ ทุกคนดูภาพนี้นะสบายๆ ทำความรู้สึกง่ายๆเลย เสียงเพลงนะก็คือกระแสของคลื่นหรือความนุ่มนวลนะที่คลี่ตัวออกนะ แล้วค่อยๆห่อคลุมตัวเราไว้หลวมๆส่วนภาพธรรมชาตินี้ให้พวกเราทำความรู้สึกง่ายๆเหมือนเราอยู่ในธรรมชาติในภาพนี้แหละ เหมือนเราเดินเข้าไปในภาพเนี่ย หรือภาพกำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาตัวเรานะ ทำความรู้สึกง่ายๆเหมือนขณะที่เราเดินไปในภาพนี้ เท้าของเราเนี่ยสัมผัสอยู่กับพื้นดินที่อ่อนนุ่มเลย เหนือศีรษะของเราคือท้องฟ้ากว้างๆนี่คือท้องนาใช่ไหมเอ่ย แหล่งที่ผลิตอาหารมื้อหลักให้กับชีวิตเรา ต้นข้าวที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้เจริญเติบโต ทำความรู้สึกเหมือนเรา <coughs> อยู่ในแวดล้อมของธรรมชาติ ตามที่ภาพ ให้กับเราในขณะนี้ ง่ายๆ จินตนาการเลยนะในขณะนี้เหมือนเราอยู่ในภาพ เหมือนเราเดินเข้าไป ท้องนาในยามหน้าฝนเนี่ยดูดิสดชื่นจังเลย เราลองพินิจดูนะว่าต้นข้าวแต่ละต้นเนี่ยกว่าจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ไม่ใช่อาศัยแต่กำลัง ไม่ได้อาศัยแต่เพียงพื้นดิน หรืออากาศที่ดีเท่านั้นนะ แต่สิ่งสำคัญก็คือ ความชื้นหรือน้ำ หรือสายฝนที่โปรยปลายลงมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวให้เจริญเติบโต อุปมาเหมือนชีวิตของเรามนุษย์เนี่ย ที่จะมีความสุขหรือความสมบูรณ์ได้ ไม่ใช่อาศัยแต่เพียงกำลังกาย กำลังทรัพย์ หรือกำลังสติปัญญาเท่านั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกำลังของใจนะ กำลังใจที่มีธรรมะเข้าไปหล่อเลี้ยง ฟูมฟัก ให้ชีวิตของบุคคลนั้นอุดมสมบูรณ์ เหมือนต้นข้าว ที่อาศัยน้ำหล่อเลี้ยง จนกระทั่ง ออกรวงงดงามให้เราเห็นในขณะนี้ อันนี้เป็นการทบทวนตัวของเราว่า ชีวิตของเรามีหลายมิติมาก แต่มิติที่สำคัญก็คือ สิ่งที่ไปหล่อเลี้ยงใจ ไปฟูมฟักใจของเราให้อุดมสมบูรณ์ สิ่งนั้น ก็คือความชุ่มเย็นของธรรมะ ในตัวของเรา ซึ่งอาศัยได้จากการ <coughs> ปฏิบัติธรรม เราดูภาพนี้นะ หยดน้ำเห็นไหม หยดน้ำแค่เพียงหยดเดียวนะเรามองแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง น้ำ หยดน้ำใสๆเนี่ย คือความชุ่มเย็น ที่ให้ความชุ่มชื่นแก่สรรพชีวิตทั้งหลาย หยดน้ำใสๆที่ถูกกลั่นแล้วจากธรรมชาติ เหมือนใจของเรา ที่เกิดขึ้นจากการทำสมาธิการปฏิบัติธรรม ใจของเราก็จะใส ใสเหมือนน้ำเลย ใสจนกระทั่งสะท้อนรับหรือว่ามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ชัดเจน ตามความเป็นจริง เพราะในการทำสมาธิเราจะนึกถึงหยดน้ำเป็นนิมิตได้ นะกลมๆใสๆอย่างนี้แหละ ตอนนี้เราลองกล่าวใจของเรา ให้สบายนะ ยังสบายไม่พอเนาะ หลวงพี่ก็จะพาพวกเราไปสู่ความเย็น ของแอ่งน้ำ ตามธรรมชาติในป่าเขาเลยนะน้ำตก เราลองทำความรู้สึกเหมือนเราเดินเข้าไปในภาพนี้ อยู่ใกล้ชิดกับแหล่งน้ำเลย เหมือนในขณะนี้ ละอองน้ำกระเซ็นกระสายมากระทบความรู้สึกที่ผิวกายของเราเลยนะ ให้ความรู้สึกเย็นสบาย เราลองพินิจดูว่า น้ำเนี่ย มีความสำคัญอย่างไร น้ำเนี่ยเป็นที่อาศัย เป็นที่ชำระล้าง ให้ความสดชื่น ความสะอาด แก่เรา นะ แล้วก็สัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่อาศัยแหล่งน้ำเนี่ย ดื่มกิน อาบ ให้ความสบาย ให้ชีวิตดำเนินไปได้อย่างมีความสุข น้ำก็เหมือนกับธรรมะนะ ธรรมะก็เหมือนกับน้ำนี่แหละ น้ำสามารถชำระล้างสิ่งสกปรกออกไปได้ฉันใด ธรรมะที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ย ก็สามารถชำระล้างมลทิน ความสกปรกของใจ ให้หลุดออกไปได้เหมือนกัน ให้ความสบายของเราเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะ คราวนี้ให้เราเดินเข้าไป เดินเข้าไปสู่ร่มเงาความเขียวขจีของแมกไม้ใหญ่ เราเห็นไหมต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา กางกั้นความรุ่มร้อนภายนอกให้ร่มเงาได้ สบาย แต่ธรรมะที่เราปฏิบัติเนี่ยทำสมาธิมีธรรมะเนี่ย สามารถกางกั้น ความรุ่มร้อน ความทุกข์ในใจของเราได้ นะร่มเงาของต้นไม้ให้ความร่มเย็นภายนอก แต่ร่มเงาของธรรมะจากการทำสมาธิ ให้ความร่มเย็นภายใน แก่ตัวของเรา เอาละนะ ตอนนี้เราปรับความสบายจากการอยู่กับธรรมชาติได้แล้ว คราวนี้เราจะมาหลับตาทำสมาธิกันสัก ประมาณสัก10 นาทีนะ <coughs> ตอนนี้ทุกคนอยู่ในที่แล้วหลับตากันเลยนะ สบายสบาย ลองหลับตาเหมือนที่พระอาจารย์แนะนำนะ ในวิธีการที่บอกว่า หลับตาแค่เพียงปรือตาเหมือนภาพให้ดู ภาพองค์พระที่ท่านหลับตา เบาๆ ค่อยๆหลับตานะ ปรือตานิดๆ สบายๆ สำรวจตัวเองอีกนิดนึงว่า ท่านั่งของเราสบายไหม การวางมือวางเท้าตั้งกายของเราสบายไหม ถ้ายังไม่สบายตรงไหนก็ขยับปรับเลย ลองหายใจเข้ายาวๆลึกๆช้าๆ ผ่อนลมหายใจออก สบาย สัก 2-3 ครั้งนะ หายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออก หายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออก บอกกับตัวเราว่าในขณะนี้ เรานั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เราหลับตาแล้วเมื่อสักครู่นี้ มีภาพต่างๆที่เป็นธรรมชาติที่สบายมากมาย ให้เรานึกเหมือนเรานั่งอยู่ บนทุ่งหญ้าก็ได้ อยู่ใกล้ท้องนาในยามหน้าฝนก็ได้ หรือเหมือนเรานั่งอยู่ริมน้ำตก ที่มี แอ่งน้ำ ให้ความรู้สึกชุ่มเย็นกับตัวเราก็ได้ หรือบางคนอาจจะบอกว่าเรานั่งอยู่ใต้ร่มเงาของแมกไม้ใหญ่สีเขียว สบายดี ทำความรู้สึกง่ายๆ สบาย เสียงดนตรีที่ เราได้ยินเนี่ย ทำความรู้สึกเหมือนเราฟังด้วยความรู้สึก ไม่ได้ฟังด้วยหูอ่ะ เหมือนเราฟังทั้งตัวเลย คือเราไม่ได้ไปโฟกัสตรงเสียง แต่เหมือนเสียงที่ได้ยินเนี่ย เขากำลังห่อล้อมตัวเรา กระแสเสียงที่สบายเนี่ย เหมือนความนุ่มนวลของคลื่น ที่กำลังโอบกอดเราไว้หลวมๆ เสียงดนตรีนี้ก็เหมือนกระแสอากาศ เหมือนสายลม ที่พัดพริ้วรอบตัวเราให้เกิดความสบาย เหมือนสายลมอ่อนๆ กำลังกล่อมความรู้สึกเราให้เกิดความสบาย สายลมนี้อาจจะพัด ผ่านเกสรดอกไม้ความหอม หรือสิ่งดีงามความชื้น มาฝากเราให้เรารู้สึกเย็นสบาย เรานั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติทบทวนตัวเองนะ แต่ตัวของเราเนี่ย เป็นศูนย์กลางของธรรมชาติของบรรยากาศเนี่ย เห็นไหม เหมือนเสียงหยดน้ำก็มี เหมือนเสียงลมเมื่อสักครู่ก็มี เสียงเหล่านี้ ห่อล้อมเราไว้หลวมๆให้เกิดความสบาย แต่ใจของเราไม่ได้ไหลไปตามเสียงเพลงนะ ใจของเรายังอยู่กับที่ อยู่ในตัวของเรา ที่เป็นศูนย์กลาง ของบรรยากาศที่สบาย เราลองนิ่งนิ่ง นิ่ง นิ่งคือรู้ตัว รู้ตัวอยู่กับความสบาย สบายทั้งเนื้อทั้งตัว สบายทั้งบรรยากาศ ที่ห้อมล้อมเรา และในท่ามกลางความรู้สึกที่สบายตรงนี้ ตอนนี้เรา สัมผัสความรู้สึก สำนึกรู้เราได้เลยว่าใจของเราอยู่ตรงไหน เราก็รู้ เราก็บอกตัวเราเองว่าใจเราอยู่กลางความสบายนี่แหละ โดยที่เราไม่ได้สนใจถึงร่างกายของเราเลยนะ เหมือนร่างกายของเราเนี่ย มันกลมกลืนหรือมันหลอมละลายไปกับธรรมชาติที่สบาย เหลือเพียงใจหรือสำนึกรู้ของเรา ตรงที่เรารู้นี่แหละ เราก็เพียง รักษาความนิ่งไปเรื่อยๆ รู้ตัวตรงนี้ไปเรื่อยๆ ตรงจุดนี้ไปเรื่อยๆ หรือบางท่านอยากจะนึกนะในวิธีการวางใจที่บอกไว้แล้วว่าอาจจะนึก บางท่านอาจจะอยากจะนึกถึงหยดน้ำใสๆสักหยดหนึ่ง ก็สามารถนึกได้ บางท่านอาจจะอยากจะนึกถึงเสียงคำภาวนา สัมมาอรหัง ก็นึกขึ้นมาได้ตรงจุดที่สบายนี่แหละ แล้วเราก็รักษา ความนิ่ง ให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่ กังวลถึงเรื่องใดๆทั้งสิ้น อันนี้เรียกว่าเรากำลังประคองรักษาสติคือความรู้ตัว แล้วก็ความสบาย ให้ต่อเนื่อง เมื่อไหร่สติหลุดสบายหลุด สบายหย่อนเกินไป สติตั้งใจเกินไปรู้สึกไม่สบายละ ให้เราก็ปรับใหม่ขยับเนื้อขยับตัวลืมตา แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ เดี๋ยวไอติมลองค่อยๆปิดเสียงเบาๆนะ เราอยู่กับความนิ่งเฉยๆสักแป๊บหนึ่ง ค่อยๆค่อยๆผ่อนเสียงช้าๆค่อยๆเฟดเสียงไปนะนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราฝึกให้อยู่กับความนิ่งที่ไม่มีเสียงอะไรเลย กันสัก5 นาทีนะ